วันนี้นะครับผมจะมาทวงความยุติธรรมนะครับ ให้คนเล่นบนคอมนะครับ สามารถเล่นได้เหมือนบนมือถือนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัดจอนะครับ หรือว่าส่งตามเกรดความแรงนะครับ สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม FC Mobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับ ร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับ วันนี้นะครับพี่บังจะมาสอนนะครับการตั้งค่านะครับ FC Mobile นะครับเล่นในคอมนะครับและใช้โปรแกรมที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับที่สามารถนะครับเซตปัดจอนะครับในคอมได้นะครับในจอยนะครับที่เราใช้หรือว่าจะใช้ใครจะใช้คีย์บอร์ดก็ปัดจอได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนแบบคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับผมส่งได้ปกติเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ผมสามารถนะครับส่งอัดได้นะครับเห็นไหมครับผมส่งอัดได้นะครับรัวๆเลยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับอันนี้ผมส่งอัดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับโคตรเร็วนะครับแล้วผมสามารถนะครับกดเปิดบอลนะครับตามตามไอ้นี่ได้ด้วยนะตามหลอดนะครับปกตินะครับเราจะต้องเซตนะครับถ้าโปรแกรมเก่าๆนะครับเราจะต้องเซตว่าเอาแรงเท่านี้เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ดูนะครับดูผมนะครับผมสามารถ ครึ่งหลอดนะครับ และและเปิดนะครับคอยดูนะเมื่อกี้ผมเปิดครึ่งหลอดนะครับและเปิดเต็มหลอดได้นะครับโดยการกดแช่นะครับเหมือนเราเล่นในคอมเลยใกล้เคียง พี ซี มากๆครับแต่อันเนี้ยผมบอกเลยเล่นได้เหมือนมือถือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ่มอาจจะไม่พอนะครับแต่เราก็ต้องหาปุ่มลงนะครับให้มันพอดีนะครับที่เราจำเป็นนะครับเพราะปุ่มในใน controller นะครับในจอยนะครับมันมีจำกัดนะครับเราก็ต้องหาปุ่มที่จำเป็นลงนะครับมันเลยได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราปัดจอได้ไงสามารถนะครับเปิดบอลแบบเต็มหลอดเปิดบอลครึ่งหลอดเปิดบอลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ผมกดตะเลิดเอง <laughs> ก็ต้องอยู่ที่การเซตนะครับว่ามันจะเข้ามือเราให้ประมาณไหนนะครับอันนี้ผมก็ยังเซตไว้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเซตเลยนะครับก็ก่อนจะเข้าไปดูการตั้งค่าของจอยนะครับเราจะพาไปดูนะครับในการตั้งค่าของระบบก่อนนะผมเข้าหน้านี้จากไหนนะครับก็คือกดเฟืองขวาบนนะครับเนี่ยครับจะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะครับ คอมผมนะครับมีหก core นะครับผมก็จะใช้ไปสักสี่ core นะครับแต่จริงๆมันใช้ไม่หมดหรอกมันใช้ไม่เต็มร้อยหรอกนะครับแต่ก็ประมาณสี่ core นะครับอย่าไปใช้ทุก core นะให้เขาปรับเป็นระดับสูงเนี่ยครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับความละเอียดนะครับบางคนถ้ามัน lag นะครับสามารถใช้ไปใช้ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะครับแต่ผมใช้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเหลือๆเลยนะครับส่วนที่รองลงมาที่ควรจะปรับนะครับก็จะมีอันนี้นะครับโมเดลมือถือนะครับให้ปรับมาเป็น เอส สิบ นะครับแล้วก็กดสร้างแบบสุ่มนะครับหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดเก็บบันทึกตั้งค่านะครับมันอาจจะให้รีโปรแกรมหรือว่าไม่รีก็ได้นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะลื่นขึ้นแล้วนะครับหรือว่าใครอยากได้หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับก็มาตั้งตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเปิดโหมดอัตรา frame rate สูงนะครับในบางเกมนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่เกมนี้มันได้แค่หกสิบนะครับก็ปรับแค่หกสิบนะครับจะได้ไม่กินทรัพยากรเครื่องนะ ส่วนเรื่องจอยที่รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ถึง พัน สองพัน นะครับ รองรับหมดนะครับ ถ้าคุณนะครับ เอาจอยไปเสียบแล้วเล่นเกมคอมได้ปกติโดยไม่ต้องเซตอะไรนะครับ จอยแบบนั้นนะครับ จะรองรับมากที่สุดแล้วนะครับ ส่วนจอยที่รองรับรองลงมานะครับ จะเป็นจอย PlayStation นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอยเทียมหรือจอยแท้นะครับ ผมคาดว่าน่าจะได้นะครับ กับโปรแกรม NOX นะครับ เพราะว่าผมลองกับจอยแท้สามารถรองรับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสอน setup จอยกันเลยนะครับให้กดไปที่ขวาบนนะครับ รูปคีย์บอร์ดนะครับ เป็นรูปเดียวกับที่ไว้เซต macro นะครับ กดมาเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือผมเซตไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ สามารถเซตสไลด์ขึ้นบนลงล่างโดยไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ มันมีฟังก์ชันให้กดแล้วเป็นโค้ดให้เลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การตั้งค่าใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเซตให้ดูใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโล่งๆใหม่ ๆเลยนะครับอนาล็อกซ้ายนะครับของผมนะครับ จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อควบคุมนะครับ แล้วปรับขนาดนะเพื่อนๆให้ปรับขนาดให้มันเท่าขอบสีสีเทาๆนะครับ สีเทาๆมืดๆนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะสามารถนะครับ ขยับนะครับ เห็นไหมโอ้โห อย่างลื่นนะครับ เนี่ยครับ ขยับ ขยับกลางๆได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย โห อย่างผิวนะครับ อันนี้ ส่วนปุ่มที่เรากดครั้งเดียวนะครับ เราสามารถคลิกได้เลย อ่ะ เป็น เป็น เป็นปุ่ม A ก็ได้ครับ ก็คือปุ่ม X นะครับ ในจอยเพย์นะครับ ปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือปุ่ม Y นะครับ ในกลุ่มปุ่ม Xbox นะครับอันนี้ปุ่มยิงนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมของ Play นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่ม X ของ Xbox นะครับ อันนี้ปุ่มวิ่งนะครับ ผมจะไว้ อาร์ ที เลยก็คือ อาร์ สอง นั่นเองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มที่กดทีเดียวนะครับ สามารถแบบเล็งแบบกดแรงเบาได้เลยนะครับ เนี่ยครับ กดนานกดปล่อยได้เลยนะครับ อันนี้ปกตินะครับ แล้วก็วิ่งได้ปกตินะครับ อันนี้ยิงเนี่ยผมจะยิงแบบปกติให้ดูนะครับ ปุ่มยิงปกติบางทีต้องใช้นะครับ เอาไว้เคลียร์บงเคลียร์บอลนะครับ เราจะสไลด์ตลอดไม่ได้นะ เราจะปัดจอตลอดไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็เสียปุ่มไปแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ สามปุ่มนะ เออ ในปุ่มที่เราบังคับหลักนะครับ มันจะมีสามเหลี่ยม O X สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเสียสามเหลี่ยมก็คือปุ่ม Y สี่เหลี่ยมก็คือปุ่ม X นะครับ แล้วก็ X ก็คือปุ่ม A นะครับ ใน Xbox นะครับ เออ อันนี้เราเสียไปแล้วสามปุ่มนะครับ แล้วเหลือปุ่ม O หรือว่าปุ่ม B ใน Xbox นะครับ อันเนี้ยเพื่อนๆจะเอาถนัดแบบไหนก็ได้นะครับ ส่วนผมนะครับจะเอาเป็น Fake Shot อ่ะ ก็ปุ่มแบบ Advanced นะครับ แบบปุ่มแรกนะครับ ผมจะสอนให้นะครับ ก็คือ แบบกดแล้วสไลด์นะครับ โดยไม่กดแช่นะครับ ให้มันเป็นแนวส่งอัดแบบสั้นๆนะครับ หรือว่าเป็น fake shot นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ มันจะ ในโปรแกรมนะครับ มันจะมีโค้ด auto ให้เรานะครับ เราสามารถนะครับใช้เป็นอันนี้ได้นะครับนะครับ ถ้าใครใช้เป็นภาษาไทยนะครับ มันจะเขียนต้นฉบับนะครับ อันนี้นะครับ นี่ เอานี้ออกไปก่อน อ่ะ เห็นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราลงปุ่มก่อนเลย เราอยากได้ปุ่ม B นะครับ ผมจะเอา fake shot เป็นปุ่ม B นะครับ กดไปเลย ก็คือปุ่ม O นะครับ ในจอยนะครับ ในจอยของ Play นะ แล้วก็กดเนี่ยครับ รูป รูปเครื่องหมายดินสอเขียนนะครับ แก้ไขนะครับ เรากดแล้วสไลด์ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ เรากดคลิกที่สไลด์ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเราคลิกที่คำว่าสไลด์เห็นไหมครับ แล้วกดบวกไปเลย มันจะขึ้นสไลด์บนจอเลยเห็นไหมครับ หรือว่าพิมพ์ตามผมก็ได้ มันพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเรานะครับ เรากดที่อันนี้หนึ่งทีนะครับ ปึ๊บอ่าเราจะได้พื้นพอเรากดที่ปุ่มยิงนะครับมันจะได้พื้นที่มาแล้วนะครับเราพิมพ์ตามได้เลยนะครับหนึ่งแปดเก้าห้านะครับมันเป็นการจดจำพื้นที่ให้เฉยๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็หกเจ็ดสามอ่าเราได้พื้นที่ตรงกลางมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เว้นวรรคนะครับเดี๋ยวอยากสไลด์ไปทางซ้ายนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้อ่ะเราคลิกอ่ะเราคลิกมาทางซ้ายนิดหน่อยนะครับให้เป็น fake shot นะครับหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะครับพื้นที่มันเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็แค่นี้เลยนะครับแล้วผมทำให้ดูนะครับเนี่ยครับกดบันทึกได้เลยนะครับเนี่ยครับผมสามารถ fake shot ได้แล้วนะครับดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ fake shot นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมจะเปลี่ยนทิศทางให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมเออเห็นไหมทำได้แล้วนะครับเนี่ยส่งได้ปกตินะครับนี่ครับเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับโปรแกรมนี้ครับทำได้หลากหลายที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมเซตมานะครับนี่นะครับ สามารถ fake ชง fake shot ลองปรับดูนะครับปรับใช้ได้นะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้เซตไว้ดีที่สุดนะครับแต่โปรแกรมนี้นะครับผมวิจัยมาแล้วนะครับค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับในการใช้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม fake shot นะครับเนี่ยครับ กดต้องอาจจะต้องกดแช่นิดหน่อยนะครับอย่าไปกดปล่อยกดปล่อยนะครับบางทีมันมันอาจจะมันจะอาจจะมึนๆเป็นปุ่มยิงได้นะครับเหมือนเมื่อกี้นี้ผมลองกดแวบๆนะครับมันเลยกลายเป็นปุ่มยิงนะครับปึ๊บเนี่ยครับ fake shot ปึ๊บเนี่ยครับ ใช้ได้นะครับเห็นไหมแล้วก็ยิงธรรมดาอันนี้ยิงธรรมดานะครับกดทิศทางอนาล็อกซ้ายแล้วก็ยิงธรรมดาได้นะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นการเซตแบบเล่นท่านะครับเล่นท่าหลายๆคนก็ถนัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนใช้แค่สองท่านะครับบางคนใช้ทุกท่านะครับในสี่ท่าที่มันสไลด์ได้นะครับบางคนก็จะสามารถใช้แบบอนาล็อกขวาวางแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วเอาความเร็วของเมาส์นะครับปรับเป็นเทอร์โบเลยนะครับขวาขวาล่างนะครับมันจะเร็วมากๆครับกดกด skill แล้วออกเลยนะครับมันจะไม่ delay นะครับบางโปรแกรมจะ delay นะครับอันนี้กดปุ๊บออกปั๊บกดปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับไม่ delay แล้วไม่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 ผิดพลาดเลยนะครับตั้งแต่ผมลองมานะแทบไม่ผิดพลาดเลยนะเอาจริงผมยังไม่เจอด้วยซ้ำนะครับแต่ผมตีให้ว่าอาจจะมีบ้างนะครับแต่ผมยังไม่เจอแล้วผมกดมั่วๆเล่นนะครับดูในหน้าจอได้เลยนะครับโปรแกรมนี้ใช้ท่าได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับอนาล็อกขวานะครับไม่มีเพี้ยนเลยนะครับหรือว่าบางคนนะครับจะประยุกต์ใช้กับไอ้ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นี้นะครับที่เป็นสไลด์อย่างแบบนี้ครับแบบแบบเขียนโค้ดแบบนี้ครับก็ได้นะครับเนี่ยครับ ปุ่ม B ผมนะครับที่เขียนโค้ดแบบนี้ครับเป็นสไลด์ทางซ้ายเป็นสไลด์ทางขวาสไลด์ได้หมดนะครับต้องลองทำดูนะเออตามที่ผมสอนไปนะครับก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะแต่แบบนี้ปุ่มมันจะกินไปเยอะเหมือนกันเราใช้อนาล็อกขวาให้มีประโยชน์ดีกว่ามาหัดใช้แบบนี้ดีกว่าอย่างนี้น่าจะเฟี้ยวกว่านะครับถ้าเป็น FC Mobile นะครับมันใช้ท่าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับจะเป็นการกดสไลด์แช่นะครับแล้วเราสามารถนะครับกำหนดความแรงได้ตามใจ real time เลยนะครับหรือว่าสดๆได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับที่แบบว่าล็อกไว้เลยนะครับอย่างหลายๆคนสอนเขาจะเป็น แอล ดี ใช่ไหมครับแบบเก่านะครับ แอล ดี ก็ต้องเซตความเวลาไว้เลยว่า ศูนย์จุดห้า วินะหนึ่งวินะถึงจะปล่อยนะครับแต่เราสามารถกด real time ได้เลยว่าเราจะเอาแค่ไหนนะครับให้กดไปที่อันเดิมนะครับนี่เราเซตเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วเรามากดสักปุ่มนะครับผมอยากได้อะไรดี ผมอยากได้ลูกทูอ่ะผมอยากสมมติผมอยากได้ลูกทูและสไลด์ขึ้นเพื่อเป็นการอะไรนะครับเพื่อเป็นการเปิดบอลข้ามฟากหรือว่าเปิดบอลนะครับสามารถกด ปุ๊บแล้วสไลด์ขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหมแต่สั้นๆหน่อยก็ได้ครับประมาณนี้นะอ่าลองดูตามผมไปนะครับก็ลองไปเซตๆดูนะครับบางทีมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็เซตของผมประมาณนี้นะครับแล้วผมเอาเป็นปุ่มอะไรดีผมเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ลงเป็นปุ่มสตาร์ทนะเอาไว้เปิดบอลนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ อ่ะอันนี้ก็แล้วเราก็กดที่เครื่องหมายตั้งค่านะครับเห็นไหมตั้งค่าเฟืองอยู่ข้างๆนะครับปุ๊บแล้วเราติ๊กอันบนสุดให้ปรับให้เป็นตรงอัตโนมัติมันจะไม่เฉียงแบบนี้นะครับมันจะปรับให้เราเลยเป็นตรงนะครับแล้วกดค้างไว้เพื่อหยุดจุดสิ้นสุดนะครับอันนี้มันทำให้เราสามารถกดแช่ได้ เออดูนะครับดูนะครับ อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วอ่าเรากดเก็บบันทึกนะครับมา ดูนะครับผมลงสตาร์ทใช่ไหมนี่ครับผมเปิดบอลได้แล้ว แหมถ้าเราทำสั้นนะครับถ้าเรากดไว้สั้นนะครับมันจะทำให้หลอดมันสั้นลงนะครับเราสามารถ adjust ได้มากขึ้น adjust ก็คือปรับได้มากขึ้นนะครับเราสามารถมีช่วงที่เรากดค้างได้มากขึ้นนะครับอันนี้ผมกดนิดเดียวมันก็ประมาณเกือบเกือบเต็มหลอดแล้วเห็นไหมอ่าถ้าผมกดแช่ไว้ล่ะเต็มหลอด เนี่ยโปรแกรมเก่าๆเซตไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ยผมไปหามานะ NOX นี่สุดยอดเลยนะครับตอนนี้ในปัจจุบันนะผมว่า NOX ดีที่สุดแล้วนะครับในการเล่นได้หลากหลายนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั้นๆดูว่ามันได้ไหมนะครับให้มันแบบว่าสามารถแบบสั้นนิดเดียวนะครับ อะลองดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองสักห้าสิบดูแล้วกันนะครับห้าสิบเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับห้าสิบได้ไหมห้าสิบขอสั้นขอแบบ power นิดเดียวนะครับอ๋อถ้า ถ้ามันเร็วไปนะครับเอ้ยถ้ามันช้าไปนะครับไอ้ค่าห้าสิบเนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องเร็วที่สุดนะครับต้องเร็วมันถึงจะสั้นนะครับถึงหลอดมันจะน้อยนะอ่ะ ลองเป็นสักเก้าสิบดูไหมอ่ะ นี่ไงครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมหลอดสั้นแล้วเห็นแล้วประมาณเก้าสิบครับได้ได้ได้สักครึ่งหลอดขึ้นไปครับเพราะไม่ค่อยมีใครชิปก้นก้นหลอดนะครับน่าจะชิปครึ่งหลอดขึ้นไปนะครับสามารถชิปครึ่งหลอดอ่ะผมกดนิดเดียวนะครับชิปครึ่งหลอดอ่าโอเคได้เนี่ยผมกดอ่าปุ่มสตาร์ทเลยนะครับดูดูในหน้าจอได้เลยนะครับผมกดแช่เต็มโอ้โห หรือว่าเราจะเอาปุ่มแยกอ่ะเป็นปุ่มสไลด์ส่งอัดเต็มหลอดได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูทันทีเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะสั้นๆต้องต้องสั้นๆนะครับมันถึงจะดีนะ เก้าสิบ ประมาณเก้าสิบนะครับเนี่ยครับ เอาปุ่มไหนดีเดี๋ยวปุ่มลงล่างแล้วกันอ่ะเอาไว้ชั่วคราวนะครับแล้วก็ติ๊กเหมือนเดิมนะครับบนล่างอ่ะ ปึ๊บ ลงล่างนี่ ส่งอัดนะครับนี่เห็นไหมส่งอัดเต็มหลอดเฮ้ยเป็นไงคนดู เป็นไง สุดยอดโปรแกรมนี้นี่ถือว่าสุดเลยนะครับเนี่ยครับประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับกับทุกเกมนะ PES Mobile อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับสามารถดูได้เลยนะครับใช้ได้กับทุกเกมนะครับอันนี้คือโปรแกรมที่เซตได้มากที่สุดแล้วนะครับสามารถเซตสไลด์จอปัดจอได้หมดเลยนะครับแล้วทีเด็ดนะครับผมจะมาสอนแล้วนะครับเซตปัดจอนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะปัดยังไงนะครับปัดจอนะครับเราสามารถนะครับ กดแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือสไลด์เนี่ยแหละครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เซตที่ความความแรงประมาณเก้าสิบก็ได้นะครับอ่ะเก้าสิบได้ไหม อ่ะผมเอาเป็น แอล หนึ่ง นะครับก็คือ อาร์ บี นะ แล้วก็กดเอ้ย R อาร์ หนึ่ง พูดผิดถ้า อาร์ หนึ่ง ของผมนะเออได้ละ เนี่ยครับ อันนี้ก็อันนี้ก็คือมัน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 ไอ้นี่ไปนะมันหักไปนะครับเราต้องวาดใหม่นะครับ อันนี้คือยิงยิงลงอ่ะผมเอายิงขึ้นดีกว่า อ่ะลองวาดดูครับลองวาดไปเรื่อยๆแล้วความเร็วอ่ะมันต้องสูงหน่อยนะครับถ้างั้นยิงไม่แรงนะครับต้องแปดสิบขึ้นอ่ะต้องแปดสิบขึ้นนะครับอันนี้ไม่ต้องติ๊กนะ อันนี้อันนี้ไม่ต้องติ๊กแล้วไม่ต้องติ๊กสักอันเลยนะครับไม่ต้องติ๊กนะครับสไลด์อันนี้นะ ลองมาดูครับ เอาวิ่งไปนะครับวิ่งไปวิ่งไปยิงเสาสองไอ้อันนี้ยิงเสาหนึ่งเสาสองผมลืมละ อันนี้ยิงเสาหนึ่งครับเนี่ยครับปัดจอครับ ลองดูนะลองเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะถ้ายิงไม่โด่งพอนะครับถ้ามันดูเหมือนไม่ปัดจอในมือถือนะครับแนะนำนะครับ ให้ให้ลองปรับความเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วลองวาดใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับดูนะครับเนี่ยครับเนี่ยผมได้ปัดจอแล้วแต่ยังไม่เร็วพอเห็นไหมผมสามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ สักเก้าสิบแล้วกันอาจจะได้นะครับ ได้ไหมได้ไหม ลองดูนะครับ ถ้าเร็วไปมันจะกลายเป็นเส้นตรงนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมเร็วไปมันจะกลายเป็นเส้นตรงนะครับลองลอง ลองให้มันพอดีนะครับให้มันเร็วและ ให้มันเร็วแล้วมันไม่กลายเป็นเส้นตรงนะครับลองดูนะ นี่ครับนี่เอออันนี้เริ่มพอดีแล้วนะครับลองลองเซตเซตกันไปนะครับทั้งปัดจอบนปัดลงล่างได้หมดเลยครับก็ถ้ายิงเสาแรกให้ปัดขึ้นบนแบบนี้นะครับยิงเสาล่างให้ปัดลงล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาสักปุ่มหนึ่งแล้วก็ความเร็วเท่ากันเลยครับเนี่ยอ่ะให้มันได้ความเร็วเท่ากันนะเพื่อนๆ อ่าแบบนี้นะครับ ยิงเสาสองโชว์นะครับ โอ้โหมันกลายเป็น power shot นะครับ การวาดนะครับพยายามลองให้เป็นแนวนอนหน่อยก็ได้นะครับเผื่อบางคนมันบางคนมันจะดีกว่านะครับ แล้วแต่นะครับลอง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 ดูนะครับมันต้องลองวาดหลายๆแบบนะครับให้มันติดนะนี่ครับอันนี้ผมได้แล้ววาดแนวนอนนะฮะยิงแป๊กนะ ลองดูนะครับว่าจะยิงได้ไหม อ่ะยังแรงอยู่นะครับอันนี้ยังไม่ได้นะครับ ลองทำให้เป็นแนวนอนแค่นี้พอใช่ไหม พวกยิงเสาสองมันจะยากกว่านะ จากประสบการณ์ที่ผมลองตั้งมานะยิงเสาสองยากมากนะตั้งอ่ะแต่มันก็เป็นโปรแกรมเดียวนะครับที่ตั้งหลายๆแบบขนาดนี้นะครับนี่ ได้แล้ว เออได้แล้วครับนิ่งแล้วครับทันทีเลยครับ speed ของผมนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ speed คือแปดสิบเอ็ดนะครับประมาณแปดสิบเอ็ดไม่เกินแปดสิบห้านะครับปัดได้แรงแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับขอยิงเสาสองโชว์อีกที อุ้ย โอ้โหมาแล้วครับเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเซตปัดจอนะครับเสาหนึ่งเสาสองยิงได้หมดแล้วนะครับ มันจะเป็นเปิดบงเปิดบอลนะครับส่งอัดก็ทำได้นะครับส่งอัดแบบสั้นๆนะครับลองส่งอัดแบบ แบบวัดเกรดได้นะครับนี่ครับแบบปรับเกรดได้นะครับเห็นไหม โอ้โหจบแล้วครับสามารถใช้ได้ทุกเกมเลยนะครับที่เป็นเกมบอลในมือทรงมือถือนะครับโอ้ถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับโปรแกรมนี้นะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับแต่ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับจะมาเป็นสปอนก็ได้นะครับผม <laughs> ต้องการสปอนอยู่นะ <laughs> ก็ที่ผมสอนไปนะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับการไปปรับเอาเองตามความถนัดนะครับแต่ถ้าอยากปรับนะครับง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับปรับตามผมเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูตามนี้เลยนะครับผมจะไปไวๆนะครับเพราะว่าผมสอนพื้นฐานมาแล้วนะครับนี่นะครับอนาล็อกซ้ายนะครับผมก็ปรับให้มันเท่านะครับสีเทานะครับนี่ก็โอเคได้หนึ่งแล้วครับแล้วก็กดปุ่มส่งนะครับผมก็จะเป็นตัว A นะครับก็คือตัว X นะครับลูกทูนะครับผมก็จะเป็นสามเหลี่ยมก็คือตัว Y นะครับลูกยิงธรรมดานะครับผมก็จะเป็นตัว X ก็คือปุ่มสี่เหลี่ยมของ Play นะครับ ส่วน skill วิ่งนะครับผมจะเป็น อาร์ ที หรือหรือว่าคือ อาร์ สอง นะครับอันนี้ได้ปุ่มพื้นฐานแล้วนะครับไปไวๆเลยนะครับอันนี้ได้วิ่งแล้วนะครับ อ่าได้ส่งนะครับได้ได้ส่งทะลุช่องนะครับลูกทูนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มที่ Advanced ขึ้นแล้วนะครับก็จะเป็นจอยสติ๊กด้านขวานะครับก็ไว้ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ติ๊กเปิดด้วยนะครับเปิดเทอร์โบนะครับเราก็สามารถใช้ท่าได้แบบเฟี้ยวๆแล้วนะครับแล้วโปรแกรมนี้นะครับใช้ท่าได้ไม่หลุดเลยนะครับโอ้โหใช้ได้ตอบสนองได้เร็วมากนะครับพอเราเปิดเทอร์โบไปนะครับที่ผมไม่เปิดนะครับ แล้วก็นะครับมาเซตปัดจอก่อนเลยไหมเอาปัดจอปัดจอก่อนเลยก็ได้นะครับยิงนะครับปัดจอผมจะวาดเป็นแนวนอนนะครับประมาณนี้ละกันนะครับก็เป็นปุ่มนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับก็คือ อาร์ บี นั่นเองนะครับ ความเร็วสักแปดสิบสามแล้วกันนะครับส่วนวาดกลับเลยนะครับก็จะเป็นยิงเสาล่างนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ความเร็วแปดสิบสามเหมือนกันนะครับ ผมจะเซตเป็นปุ่มอ่า อ่าในส่วนของ แอล บี แล้วกันนะครับก็คือ แอล หนึ่ง นะนะครับก็เดี๋ยวมาลองยิงกันนะครับอันนี้ถ้าเซตให้ดูคร่าวๆนะครับยังไงมันต้องไปจูนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เสาบนนะครับได้ครับยิงเร็วด้วยอ่ะแปดสามเร็วนะครับโอเคเลยอ่ะมาดูเสาล่างกันนะครับ โอเคไหมอันนี้นะครับเนี่ยสับขานะครับแต่ก็สับปุ๊บไปแล้วครับเห็นไหมกดแล้วออกเลยนะครับหลังยิงเสาล่างดู อ่ะเสาล่างยังไม่ยังไม่โอเคนะครับเสาล่างจะวาดจะวาดยากหน่อยนะครับในส่วนของเสาสองนะครับ อ่ะอันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้อ่ะเพราะว่าประมาณนี้ผมว่าให้คร่าวๆแล้วกัน ต้องลองไปมันต้องลองไปเซตกันนะครับ เพราะว่ามันมันค่อนข้างยากนะครับ ในการเซตปัดจอนะครับ มันต้องจูนไปเรื่อยๆนะครับ ผมกว่าจะทำได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะนิ่งนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ เสาสองนะอ่ะว่าจนเซียนมาละ <laughs> อ่ะได้แล้วนะครับ ปัดจอบนล่างนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ผมจะเอาเป็นส่งลูกอัดตัวนะครับ แบบปรับความแรงได้ตามการกดของเรานะครับ ก็คือปุ่มผ่านบอลนะครับ ปุ่มส่งบอลธรรมดานะครับ กดซ้ายๆหน่อยนะครับแล้วก็ว่ามานิดเดียวนะครับ แค่ประมาณนี้พออ่ะแล้วความเร็วสักเก้าสิบแล้วกันนะครับอ่ะผมจะเอาเป็น อาร์ สอง แล้วกัน แอล สอง อ่ะ แอล ที นะครับ แล้วก็ติ๊กอันบน ติ๊กอันล่าง อันบนสุด อันล่างสุด อันกลางปล่อยไว้นะครับ เนี่ยครับอ่ะเรามาดูนะครับ ว่ามันจะส่งได้ไหมส่งลูกทูนะครับ โอเค อันนี้นะครับ ลูกทูนะครับ มาไหมอ๋อ อันนี้ไม่มานะครับ อันนี้อาจจะต้องวาดมากขึ้นนะครับ วาดให้ไกลขึ้นนะอ่ะวาดให้มันไกลขึ้นนะครับอ่ะสักเก้าสิบนะครับ แล้วก็ลงเหมือนเดิมนะครับ แอล สอง แอล ที นะครับ แล้วก็ปรับปรับนี่เรียบร้อย ได้ไหม ส่งอัดดูนะครับ อ่า ส่งเห็นไหมขึ้นละ ขึ้นละ ขึ้นขึ้นส่งอัดตัวแล้วนะครับ นี่ครับ สามารถอัดตัวเต็มหลอดได้นะครับ เห็นเห็นไหมอ่าแต่ส่งอัดตัวนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครไม่ได้ส่งอัดอัดตัวเต็มหลอดบ่อยๆนะครับทำเป็นปุ่มแบบสไลด์แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย แบบเป็นเขียนโค้ดนะครับ แบบนี้นะครับ ต้นฉบับนะครับ ลากมานะครับ นี่ แอล ที อ่ะกดไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็กดรูปดินสอเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราก็กดสไลด์อ่ะเห็นไหมคำว่าสไลด์ปุ๊บ เราก็คลิกคลิกตรงนี้ให้มันจำพื้นที่เลขมันจะขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็คลิกละหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดเก้าสี่เจ็ดนะครับเก้าสี่เจ็ดอ่ะกดทางไหนละกดข้างนอกปุ๊บให้มันสไลด์มาทางนี้อ่ะเป็นวรรคตึ๊บแล้วก็ตามนั้นเลยครับ ตามเลขที่มันขึ้นมาใหม่เลยนะครับเก้าห้าสองอ่ะเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ที่ส่งอัดตัวแบบไม่ไม่ไม่เอาเกรด ไม่เอาเกรดนะครับ แบบจะจะได้แค่สั้น ๆ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมอ่า เห็นไหมได้แล้วได้แล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือส่งแบบเราไม่เอาเกรดแต่เราจะตั้งเป็นสองปุ่มก็ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบลากปุ่มนึงแต่มันจะเป็นปุ่มเดียวกันไม่ได้นะครับ แบบนี้จะไวกว่าและผิดพลาดน้อยกว่านะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับส่งอัดตัวนะครับ เห็นไหมปุ่มมันจะปุ่มมันจะเปลี่ยนชื่อแป๊บนึงนะครับ ถ้ามันส่งติดนะครับ เห็นไหมโอเค อันนี้เราได้ปุ่มส่งอัดตัวแล้วนะครับ ที่เป็นแบบว่าไม่ใช่เกรดนะอ่าส่วนที่เราจะใช้แบบอะไรอีกอ่าเราส่งอ่ามีปุ่มนึงก็คือ fake shot อ่าผมเหลือปุ่ม O นะครับ ก็คือปุ่ม B บนจอยของผมนั่นเองนะครับ ก็เอาต้นฉบับออกมาอีกอันนึงอ่ะ B ง่ายนะครับ อันนี้อันนี้เซตง่ายมากนะครับก็กดสไลด์เหมือนเดิมเลยเนี่ยสไลด์ปุ๊บอ่ะสไลด์แล้วปุ่มตำแหน่งตรงนี้คลิกไปนะครับหนึ่งหกแปดหนึ่งเว้นวรรคหกสี่หนึ่งคลิกข้างนอกออกมานะครับ fake shot นะครับปุ๊บหนึ่งห้าเก้าสี่เว้นวรรคหกสี่แปดทุกอย่างจะมีเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ ได้แล้วโคตรง่ายโคตรไวครับ ไม่ต้องไปก๊อปโค้ดใครด้วยนะ เออดูนะครับ เนี่ย ผมจะ fake shot ให้ดูนะครับ เอาเอา <laughs> ผิดซะละ ติดปะวะ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ เผื่อมันสไลด์ออกข้างนอกไม่เยอะนะครับ มันก็เลยไม่ติดนะ ถ้ามันไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวเราเซตใหม่นะครับนะเอามา ผมเราเซตใหม่นะครับ อ่าตัว B นะครับ ลบไปเลย ลบแล้วลากมาใหม่ ตัว B กดรูปดินสอ กดสไลด์ คลิกพื้นที่ตรงนี้ คลิกพื้นที่ตรงนี้ กลางๆหน่อยก็ได้ครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม หกสี่ห้า นะครับ คลิกออกมาไกลๆหน่อยก็ได้ครับเนี่ยปุ๊บ แล้วเราก็เว้นวรรคหนึ่งทีหนึ่งห้าเจ็ดหกนะครับ หกสี่หกนะครับ อันนี้กรณีไม่ได้นะครับ อันนี้เรามาแก้กันนะครับ อ่าได้แหละ อันนี้จะได้แล้วครับ สไลด์ออกมาไกลอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห สไลด์กลับตึงๆครับ โอ้โห ได้แล้วครับ นี่ครับ โอ้โห fake shot ตึงๆนะครับ โอเค เอามาเอาพื้นที่มาคลิกไกลๆหน่อยก็ได้ครับ ให้มันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ นี่อ่ะก็ลองจูนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เราอยากเปิดบอลนะ มีปุ่มเปิดบอลสักปุ่มนะครับ ปุ่มเปิดบอลผมจะใช้ในปุ่มไหนดีนะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ปุ่มเปิดบอลนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มไหนดีเอ่ย ปุ่มนี้ไหมปุ่ม select นะครับ ปุ่ม back นะผมเอาปุ่ม back ก็ได้ครับกระติ๊กบนล่างนะครับ อันนี้เปิดลูกทูนะครับ โยนบอลนะครับ เอาสัก แปด แปดสิบสามแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองลองเอาไปเก้าสิบแล้วกันครับ เก้าสิบบอกมันจะสั้นนะครับ โอเค แบบนี้น่าจะได้แล้วครับ ผมจะเอามือขวานะครับ เอื้อมมากดปุ่ม select นะครับ หรือว่าปุ่ม back ในปุ่ม Xbox นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เปิดสั้นๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชิปสั้นๆได้นะครับ เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าเรากดแช่มันก็จะสูงนะครับ อันนี้ผมเอื้อมมือมากดนะครับ ตามจอยบนหน้าจอเลยนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนปุ่มเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ผมสามารถชิปสั้นแบบ ตื้นๆนะครับเขาเรียกอะไร ชิปไม่สูงนะครับ เนี่ย เออ โคตรแจ๋วเลยครับ เห็นไหมครับ ทำได้หมดเลยนะครับ เนี่ย สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเอาเปิดโมงด้วย อ่ะ อยากได้เปิดโมงว่ะ เปิดโมงเอาเป็นอะไรดีครับ เอาเป็นสตาร์ทไหมล่ะ ลากมานี่แล้วกันนะครับ เป็นสตาร์ท เก้าสิบนะครับ ประมาณเก้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเฟืองนะครับ ติ๊กบนล่างนะครับ อะไรที่ต้องการกดแช่เพื่อปล่อยนะครับ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเอามาเปิดโหม่งโชว์สักหนึ่งดอกนะครับ สับขาสักหนึ่งทีครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดนะครับ โอ้โห โคตรแม่นนะครับ โปรแกรมนี้ เปิดโหม่งนะครับ เต็มหลอด โอ้โห เป็นไง เป็นไง สุดยอดนะครับ เราเปิดโหม่งแบบเกือบเต็มหลอดดู ลองได้ไหมลองได้ไหมลองต้องใช้ให้ชินนะครับ เกือบเต็มหลอดดูนะครับ นี่ครับ เนี่ย ถ้าเราแบบเปิดใกล้ๆนะครับ เราไม่ต้องเต็มหลอดก็ได้นะครับ เห็นไหมเปิดโหม่งแบบสไลด์ออกขวานะครับ กดส่งบอลแล้วสไลด์ออกขวานะครับ เนี่ยครับ เนี่ย อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้คือที่ผมเซตเลยนะครับ อันนี้คือตามถนัดของผมเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ที่ผมใช้ส่วนใหญ่มันจะมีอยู่แค่นี้ แล้วก็ จริงๆมี power shot อีกอันหนึ่งนะครับ power shot นะครับ มันตามความแรงของเรา เราต้องเซตความแรงเนาะ เอาตามนี้ละกัน โอเคไหม แล้วก็ลงปุ่ม อาร์ สาม แล้วกันกดอนาล็อกลงไปนะครับ ด้านขวานะครับ ความเร็ว เก้าสิบ ไปเลย อ่ะ ติ๊ก ติ๊กให้ครบครับ บนล่างนะครับ อันกลางไม่ต้องติ๊กนะครับ ไปดู power shot กันนะครับ ไหวไหม ได้ไหม กดอนาล็อกลงไปนะครับ ปื๊ด เฮ้ย อ้าว ลองลองเต็มหลอดนะครับ ได้ไหมอ่า อันนี้คือที่ผม อันนี้คือที่ผมถนัดเลยนะ ผมก็เคยเล่นในคอมมาก่อนนะครับ จนมาเล่นในมือถือนะครับ ก็ในคอมตอนนี้ถือว่าใกล้เคียงมากนะ ทำให้อยากกลับไปลองใน stream ในคอมเลยนะครับ นี่นี่เต็มหลอดนะครับ กด อาร์ สาม แช่เลยนะครับ ดูได้ตามในหน้าจอเลยนะครับ ว่าผมไม่ได้ fake นะครับ เล่นได้เหมือน เอาจริงมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ที่จะเหมือนในมือถือครับ เราจะไม่เสียเปรียบแล้วอีกต่อไปนะครับ <laughs> นี่ครับเต็มหลอด เป็นไงครับ เนี่ยเราเซตได้หมดแล้วครับ เว้นเหลืออย่างเดียวนะ เหลือจิ้มจอส่งบอลนะครับ เออ ใครจะไปหยิบเมาส์มาจิ้มจอก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่เราน่าจะทำไม่ได้นะครับ แต่เราก็เล่นได้เก้าสิบแล้วสำหรับผมนะ ถือว่าไม่เสียเปรียบแล้วนะครับ เนี่ย ได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ตามความแรงมีเกรดมีอะไรได้หมดนะครับ ปัดจงปัดจอนะ ลองยิงปัดจอนะครับ เนี่ยสับขานะครับ ไม่มีพลาดนะครับ แบบไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าไงนะ ถ้าเราเล่นแบบว่ามือถือครับ ทัชยังมีพลาดนะ เล่นทงเล่นท่า อันนี้ไม่มีท่า ไม่มีพลาดเลยครับ เนี่ยตอกส้นเนี่ย เนี่ย ไอเปลี่ยนเลนนะครับ เนี่ย ได้หมดเลยสับโค้งสับขา โห อัน อันนี้มันแม่นมากครับ ผมเล่นมาหลายโปรแกรมนะ หลายๆโปรแกรมก็เล่นท่าไม่ค่อยแม่นครับ อันนี้ค่อนข้างแม่นแล้วแบบไวมาก กดปุ๊บออกปั๊บเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยดูดิ ดูดิ ดู ดู ดูใน controller ข้างล่างก็ได้ครับเนี่ย ผมกดแล้วมันออกเลยอ่ะ โห ไวมากครับโปรแกรมนี้ ยิงเสาบนครับ อันนี้ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ อันนี้ อันนี้ต้องอาจจะต้องกลับไปเซตนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือถ้าใครไม่อยากคิดเอง เอา setting ของผมคือประมาณนี้เลย แล้วไปเพิ่มปุ่มกันได้ตามใจเลย แต่ผมใช้แค่นี้ เออ ผมใช้แค่นี้แหละครับ เนี่ยส่งอัดตัวเนี่ยแค่นี้ครับ เนี่ย ก็ชอบกันไหมครับสำหรับคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่บังต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ